สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวันนี้ขึ้นบทใหม่นะครับ เป็นเรื่องของเศษส่วนนะครับ การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะได้รู้แล้วว่าที่เราฝึกหาคอรนอมาเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็คือเราจะเอามาทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่จะต้องคูณสลับนะครับ นักเรียนลองดูข้อ1นะ เปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละต่อไปนี้ โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า เศษ4ส่วน5กับเศษ6ส่วน7เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าตัวส่วนเนี่ยมันคนละตัว ตัวส่วนมันเป็น5กับเป็น7นะครับ เป็น5กับเป็น7ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบได้ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับ ดังนั้นทำตัวส่วนให้มันเท่ากันเนี่ย เราจะต้องหาคอรนอนะครับ ครูจะหาคอรนอของ5กับ7นะครับ วิธีทำนะครับคอรนอ ของ5และ7คืออะไร นะครูจะใช้วิธีการตั้งหานะ หาคอรนอของ5กับ7มีอะไรหารได้ไหม มีอะไรไหมครับ หาร5หาร7ลงตัวไม่มีนะครับ ไม่มีก็เป็นไง จับ5คูณ7ได้เลย7 5 35คอรนอคือ35คอรนอคือ35นะครับทีนี้ดูทีละตัวนะ เศษ4ส่วน5เนี่ยนะครับ ครูจะทำให้ตัว5เนี่ยตัวส่วนเนี่ยเป็น35ครูต้องเอาอะไรมาคูณ นะครับ มันก็จะต้องเป็นเศษ4ส่วน5เนี่ยนะครับ คูณกับเศษ7ส่วน7เท่ากับ4 5 4 7 28 5 7 35นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเศษ6ส่วน7ก็เท่ากับ เศษ6ส่วน7เป็นไง คูณด้วยเศษ5ส่วน5เพราะเราจะทำให้ตัวเนี้ย เป็นคอรนอคือ35 6คูณ5ก็ได้30 7 5 35ได้เศษ30ส่วน35นะครับดังนั้นเราจะเปรียบเทียบกันแล้ว นะครับ คราวนี้ตัวเศษตัวไหนมากกว่าตัวนั้นก็จะมากกว่านะครับ เห็นยังว่าตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ตัวไหนมากกว่ากันครับ ตัวนี้30นะครับ มันก็คือเศษ30ส่วนด้วย35เนี่ย มากกว่าเห็นไหมเครื่องหมายมากกว่ามันจะกางไปทางที่จำนวนด้านกว้างจะหันไปหาตัวมากกว่า มากกว่าเศษ28ส่วนด้วย35เวลาตอบ นะครับ30ส่วน35มันคือที่เขาให้มาคือเศษ6ส่วน7นะครับเศษ6ส่วน7จึง มากกว่าเศษ4ส่วน5โอเคไหมครับ นี่คือการเปรียบเทียบเศษส่วน มาดูข้อ4เป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละ นะครับวิธีทำก็คือเห็นไหม8กับ10มันไม่เท่ากันเราจะต้องหาครน ของ8กับ10คือ หาครนของ8กับ10 8กับ10อะไรหารได้ทั้ง2ตัว ก็คือ2 2 4 8 2 5 10 4มี2มาหารได้แต่5ไม่มีอะไรแล้วนะครับมันจะต้อง2ตัวขึ้นไปดังนั้นก็2คูณ4คูณ5 2 4 8 8 5 40คอนอคือ40คอนอคือ40ถามว่าคูณสลับได้ไหมก็ได้8คูณ10เหมือนที่เราเรียนมาตอนป.5 เนาะ8คูณ10ก็80นะครับแต่ตัวเลขมันเยอะเห็นไหมแต่ถ้าเราหาคอนอตัวเลขมันจะน้อยลงนะครับก็คือตัวที่มันสามารถคูณร่วมกันได้คือ40นะแทนจะเป็น80ก็เป็น40นะตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือ40ดังนั้นเราก็มาทำนะครับ2เศษ7ส่วน8เท่ากับ จำได้ไหม เปลี่ยน จำนวนคละเป็นเศษเกินเอาตัวล่างเนี่ยนะครับคูณตัวหน้า8คูณ2ได้16 16บวก7 16บวก7ได้23ส่วนด้วย8เท่ากับ เราจะทำส่วน8เป็น40เศษ23ส่วน8เนี่ย มันคูณอะไรได้40 8คูณอะไรได้40คูณ5เวลาคูณ5ต้องคูณทั้งเศษและส่วน8 5 40ตัวนี้เป็น40แล้ว นะครับ23คูณ5ได้เท่าไหร่23คูณ5 5 35ทด1 5 2 10เป็น11ได้115มันจะได้เศษ115ส่วนด้วย40ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ2เศษ9ส่วน10เท่ากับ ทำเป็นเศษเกิน10คูณ2เป็น20บวก9เป็น29ส่วน10 29 ส่วน 10เนี่ยมันคูณอะไรมันถึงจะเป็น40นะครับตัวส่วนถึงจะเป็น40มันก็คือคูณกับ4ทั้งเศษและส่วน ตัวนี้นะครับ10คูณ4เป็น40แต่29คูณ4ได้เท่าไหร่29คูณ4 4 9 3 6ทด3 4 2 8 9 10 11ได้116เห็นไหมครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว40กับ40นะครับ เนี่ยค่ามันยังเท่ากันนะมันภายใต้เครื่องหมายเท่ากับแต่ตัวนี้มันเปลี่ยนรูปเป็นตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้แต่ว่า ค่ายังคงเท่าเดิม นะพูดง่ายๆคือเหมือนครูมีแบงค์ร้อยอะตัวนี้เป็นแบงค์ร้อยครูไปแลกเป็นแบงค์20สมมุตินะ5ใบ ครูไปแลกเป็น เหรียญบาทได้100เหรียญอย่างเงี้ยนะครับครูถามว่าค่ามันเปลี่ยนไหม ค่าไม่เปลี่ยนค่าเท่าเดิมนะครับแต่ว่ารูปมันเปลี่ยนเมื่อรูปมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถให้เป็นไงเอามาเปรียบเทียบกันได้115 116อะไรมากกัน นะครับ อะไรมากกันครับ115นะครับก็เป็นไง115เอาตัวบนมาก่อนนะ115ส่วนด้วย40เป็นไงครับน้อยกว่า116ส่วนด้วย40พูดง่ายคือ115มันคือ2เศษ7ส่วน8เนี่ยเป็นไงน้อยกว่า2เศษ9ส่วน10นะครับ เอาข้อนี้เนี่ย ข้อนี้ครูผิดนะเนี่ยนะครับข้อ1อ่ะเพราะอะไร เพราะครูไม่ได้เรียงเอาใหม่นะครับ เราจะต้องเรียงตามที่เขาให้มานะครับ เศษ4ส่วน5เป็นไง28ส่วนด้วย35เป็นไงครับ มันน้อยกว่า30ส่วนด้วย35 30ส่วน35มันคือ28มันคือเศษ4ส่วน5น้อยกว่า เศษ6ส่วน7อันนี้ไม่เอานะครับเราต้องเรียงแบบนี้เนาะจริงๆถามนี้ผิดไหมมันก็ไม่ผิดอะแต่ว่าเราไปสลับตัวเลขเขานะครับจากเครื่องหมายมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นน้อยกว่านะครับ นะเอาทีนี้เวลาเขียนเอามาเปรียบเทียบเขียนตัวดูนะลำดับตัว1ตัว2เขียนให้ถูกนะครับ เนี่ยมันจะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ข้อหน้า39ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับใช้วิธีเดียวกันก็คือการหาครนนะครับ แล้วมันก็จะมี ข้อ5หน้า5ข้อ5ใหญ่หน้า42นะครับ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบโดยเป็นโจทย์นะครับ นักเรียนก็ใช้วิธีการเดียวกันลองเปรียบเทียบดู แล้วทีเนี้ยเวลาตอบเนี่ยก็ถามว่ามีนาเนี่ยซื้อสมมุตินะมีนาซื้อม่วงเศษ5ส่วน8กิโลกรัมซื้อองุ่นเศษ3ส่วน4กิโลกรัมมีนาซื้อผลไม้ชนิดใดมากกว่ากันเวลาตอบไม่ต้องเอาตัวเลขมาตอบนะ ไปแสดงให้มันดูว่าอันไหนเนี่ยให้มันรู้ว่าอันไหนเนี่ยมันมากกว่ากันนะครับ แล้วก็เอามาตอบเป็นมะม่วงหรือตอบเป็นองุ่นแค่นั้นพอ อันไหนมากกว่า แต่เราจะต้องไปหาคอนอของ8กับ4แล้วก็ลองคูณดูนะครับเนี่ยคอนอ8กับ4ได้เท่าไหร่น่าจะได้8ป่ะนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับถ้าได้8ก็คูณ1ส่วน1อันนี้ก็คูณ2คูณ2แล้วลองดูเปรียบเทียบกันอันไหนมันมากกว่ากันก็ตอบผลไม้ชนิดนั้น นะครับวิธีการทำเหมือนกันเลยแต่มันเป็นโจทย์ปัญหานะครับก็ตอบเป็นโจทย์นะอย่าไปตอบเป็นตัวเลขนะตอบเป็นของอะนะครับเช่นข้อนี้เป็นแตงโม กับแก้วมังกรก็เลือกดูว่าไหนมันน้อยกว่ากันระหว่างแตงโมกับแก้วมังกรนะครับ เดี๋ยววันนี้ฝากงานไว้ถึงหน้า42เนาะหน้าครูทำให้แล้ว2ข้อนะครับ ครูฝากไว้เท่านี้ครับไม่เข้าใจก็ถ่ายรูปถามครูก็ได้นะครับในข้อความอะความแชทอะส่วนตัวนะครับอย่าไปถ่ายใส่ในไลน์กลุ่มเดี๋ยวเพื่อนลอกนะครับ วันนี้ครูฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ